ในกรณีที่ผู้ใช้บริการไม่สะดวกที่จะเข้าหัว ด้วยวิธีการ Terminate เข้าหัว fiber connector ก็สามารถใช้วิธีการ Fusion Splice โดยใช้สายไฟเบอร์ที่ได้เข้าหัวไว้ที่ปลายด้านหนึ่งเรียบร้อยแล้ว หรือเรียกว่าสาย pigtail มาทำการเชื่อมต่อกับสายไฟเบอร์ ที่ได้เดินปลายสายทิ้งไว้ แล้วติดตั้งในอุปกรณ์พักสายได้เช่นเดียวกัน โดยเปลี่ยนแผงเก็บสายด้านในจาก Full Moon Cable Routing เป็น Splice Tray แทน การเชื่อมต่อสายแบบ Fusion Splice นี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเครื่องมือ Fusion Splice ในการเชื่อมต่อ โดยวิดีโอชุดนี้จะสาธิตให้เห็นวิธีการในการเชื่อมต่อแบบ Fusion Splice และการจัดเก็บสายที่เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้ากับ Rack Mount Drawer โดยการใช้สาย Outdoor Indoor การเตรียมสายไฟเบอร์ออปติกสำหรับการ Fusion Splice นั้น แทบไม่ได้มีความแตกต่างจากการเตรียมสายสำหรับเข้าหัว connector ตั้งแต่การสอดสายเข้าทาง cable gland และ lock nut การปอกแจ็คเก็ต การขดสายด้านใน หลังจากที่ปอกสายเรียบร้อยแล้ว เช็ดเจลที่เคลือบสายไฟเบอร์ออกให้หมด ใส่ท่อ Protector Sleeve จากนั้นปอกสายไฟเบอร์ยาวประมาณ 4 เซนติเมตร ทำความสะอาดด้วยทิชชู่ชนิดพิเศษ ชุบกับแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ จากนั้นปอกสาย pigtail ยาวประมาณ 3 เซนติเมตร แล้วทำความสะอาดด้วยทิชชู่ชนิดพิเศษเช่นเดียวกัน ตัดสายไฟเบอร์ออปติกด้วยเครื่องตัดสาย fiber cleaver ตามระยะที่กำหนดไว้ โดยทุกขั้นตอนของการเตรียมสายนั้นจะต้องระมัดระวังไม่ให้มือหรือฝุ่นไปโดนส่วนไฟเบอร์ และทำทุกขั้นตอนให้สะอาดที่สุด เพื่อให้การเชื่อมต่อไฟเบอร์สมบูรณ์แบบที่สุด และเกิดการ loss ของสัญญาณให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หลังจากที่ได้เตรียมสายเรียบร้อยแล้ว นำสายทั้งสองข้างที่ได้เตรียมไว้เข้าสู่กระบวนการ Fusion Splice โดยเปิดเครื่อง Fusion Splice ให้พร้อมทำงาน จากนั้นเปิดฝาด้านบน นำสายไฟเบอร์ทั้งสองด้านที่ได้เตรียมไว้ มาวางไว้ที่เครื่อง Fusion Splice ในตำแหน่งที่ได้จัดเตรียมไว้ โดยให้ส่วนปลายของสายไฟเบอร์ อยู่พอดีกับระยะของหัวอิเล็กโทรด ซึ่งจะต้องระมัดระวังอย่าให้สายสกปรกเด็ดขาด ซึ่งหากพลาดมีฝุ่นหรือมือไปถูกกับสายไฟเบอร์ จะต้องเริ่มกระบวนการการเตรียมสายใหม่อีกครั้ง หลังจากวางสายเรียบร้อยแล้ว ปิดตัวล็อกไฟเบอร์ทั้งสองข้าง ปิดฝาด้านบน ซึ่งเครื่องก็จะทำงานตามโปรแกรมที่ได้ตั้งไว้ โดยหน้าจอจะแสดงการเชื่อมต่อและคำนวณการสูญเสียของสัญญาณให้ด้วย หลังจากที่เชื่อมต่อสายไฟเบอร์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นขั้นตอนของการอบ Protector Sleeve เพื่อป้องกันสายและใช้สำหรับการติดตั้งใน Splice Tray โดยเลื่อน Protector Sleeve มายังตำแหน่งที่เชื่อมต่อสายทั้งสองด้าน แล้วนำไปวางไว้ในตำแหน่งที่อบสายของเครื่อง Fusion Splice กดปุ่มให้เครื่องทำงานประมาณ 1 นาที เครื่องก็จะทำงานเรียบร้อย ทำเช่นเดียวกันนี้ให้ครบทุกเส้นที่ต้องการเชื่อมต่อ การติดตั้งสายที่เชื่อมต่อด้วยวิธี Fusion Splice เข้ากับอุปกรณ์พักสาย ไม่ว่าจะเป็น Rack Mount Drawer หรือ Wall Mount Enclosure สามารถทำได้ง่ายๆ โดยถอด Full Moon Cable Routing ออก จากนั้นติดตั้ง Splice Tray ลงไป และติด Adapter Snap Plate ตามจำนวนพอร์ตที่ได้ทำการ Fusion Splice ไว้ ไขน็อตเอาฝาที่ล็อกส่วน Splice Tray ออก แล้วจัดเรียงสายตามสี คือ ฟ้า ส้ม เขียว น้ำตาล เทา ขาว ปิดล็อกให้แน่นด้วยฝาครอบ แล้วไขน็อตล็อกไว้อีกทีหนึ่ง จัดปลายสายที่เหลือในวงกลมด้านในของ Splice Tray ล็อกให้แน่นด้วย cable tie จากนั้นปิดทับด้วยฝาปิด Splice Tray แล้วไขน็อตให้แน่นเพื่อล็อกกันไม่ให้สายขยับ ติดตั้งหัว connector เข้ากับ Adapter Snap Plate ตามรหัสที่ได้ mark ไว้ตามสี จากนั้นติด label ที่สายและที่แผ่นปิดด้านบน ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งสายที่เชื่อมต่อแบบ Fusion Splice เข้ากับ Rack Mount Drawer สามารถนำไปติดตั้งกับตู้ rack ได้เลย